จังหวัดศรีสะเกษประกอบพิธีบวงสรวงอโรคยาสาร ปราสาทหินสระกำแพงน้อย เพื่อขอขมาก่อนตักน้ำศักดิ์สิทธิ์นำไปรดบนองค์ศิวลึงค์ในปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ในวันขึ้น2ค่ำเดือน 5 แห่งวิศวะสงกรานต์ขณะที่เมื่อวานอุณหภูมิ 41 องศา นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าที่ปราสาทหินสระกำแพงน้อย หรืออโรคยาสารสมัยขอมเรืองอำนาจ พระพราหมณ์พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้ร่วมประกอบพิธีบวงสรวงไหว้ขอขมาแด่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ เพื่อขออนุญาตที่จะตักน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ข้างองค์ปราสาท เพื่อนำไปประกอบพิธีกรรมในการย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ขึ้น2ค่ำเดือน 5 แห่งวิสุวะสงกรานต์ณปราสาทสระกำแพงใหญ่ที่สร้างขึ้นราวศตวรรษที่ 16 โดยมีนายพระสินธาสิรินายอำเภออุทุมพรพิสัยร่วมกับนายกเทศบาลตำบลสระกำแพงน้อย นายกเทศบาลตำบลสระกำแพงใหญ่ นายกอบต.ขยูง นายพงษ์พัฒน์ไตรพิพัฒน์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกำนันผู้ใหญ่บ้านพ่อค้าประชาชนร่วมในพิธี โดยขณะที่พ่อพราหมณ์เริ่มอ่านคำบูชาเทวอารักษ์ฝนก็ได้ตกลงมาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องสร้างความอัศจรรย์ใจแก่ทุกคนต่างยกมือสาธุพร้อมกัน โดยเชื่อว่าเทวาอารักษ์รับทราบในการขอตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเมื่อวานจังหวัดศรีสะเกษอุณหภูมิสูงถึง 41 องศา และที่แปลกต่อเนื่องก็คือเมื่อพ่อพราหมณ์อ่านคำบูชาเสร็จจะเริ่มออกไปตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ฝนก็หยุดตกทันที โดยพ่อพราหมณ์ได้นำกล่าวคำขอขมาถวายแด่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณรอบๆปราสาทหินสระกำแพงน้อย หรืออโรคยาสาร หรือที่เรียกกันว่าโรงพยาบาลสมัยขอมที่ขอมพากันเดินทัพผ่าน เพื่อเดินทางต่อไปเพื่อสร้างปราสาทนครวัดนครธมอย่างประเทศกัมพูชา และสร้างปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ตามจารึกที่ซุ้มประตู ซึ่งหลังจากกล่าวคำขอขมาเสร็จ นายอำเภอและผู้บริหารได้ลงไปยังริมบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อตักน้ำใส่ในคันโท จากนั้นก็อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์มาประดิษฐานไว้ที่บุษบก พระสงฆ์สวดบูชาน้ำศักดิ์สิทธิ์เจริญพระพุทธมนต์ซึ่งในวันพรุ่งนี้จะได้อัญเชิญน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปลาดบนศิวลึงค์ภายในปราสาทหินสระกำแพงใหญ่ตามจารีตประเพณีย้อนรำลึกปราสาทสระกำแพงใหญ่ขึ้น2ค่ำเดือน 5 แห่งวิศวะสงกรานต์ที่ดำเนินการก่อนวันสงกรานต์มาเป็นประจำทุกปีนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันมาทวันแสนมานิตภาพข่าวสุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษ รายงาน